ถ้าเราไม่ใช่ main ป่าแต่ต้องเล่นป่าก็เลือกตัวที่เล่นง่ายๆครับแค่นั้นแหละ ผมฟาร์มมาจบเลนล่างแล้วเห็นยีน่าแหลมๆแบบนี้ ผมรอจังหวะเขาใช้ skill เสร็จนะครับ ผมก็ปา skill หนึ่งตามด้วย skill สองกิ้งเพื่อ slow แล้วก็กด ulti ยัดเลย กลับมากลางพี่รอเลี้ยวกะจะลำใส่ผมแต่ก็แตกอย่างไว ตี dark เสร็จเราก็เวท buff blue ต่อครับพอได้ buff blue เสร็จบิลโลที่ไม่มี blue พยายามไปเก็บทูเลนครับแต่ก็เสร็จผมอยู่ดี ตัวบิลโลมันต้องใช้ลด cooldown เยอะนะผมพยายามกดดันเขาเลยครับ เวทป่ารัวๆ พอเราหลบ skill เขาได้หนึ่งทีคือจบเลยครับ เขาจะหนีไม่ได้แล้วก็สู้เราไม่ได้เลย ฟอร์เรนกำลังลำอยู่ครับ แล้วผมเข้าไปตีจัดการหมิงมาได้ พี่แวนพยายามจะเล่นผม แต่ว่าผมก็จัดการเขามาก่อน แต่ว่าด้วยความแค้นที่พรั่งพรูบิลโลเขามาจัดการผม แต่ฟอร์เรนก็จัดการคืนให้ คือฟินิกอะเวลาโยน ulti เข้าไปฝั่งข้ามไม่กล้าเข้ามากันป้อมเว้ยผมก็เลยจะแนะนำให้แบบโยน ulti เข้าไปเลย ไม่ต้องไปสนป้อมตี รวมตัว ห้าห้า fight กันครับ ทีมเราค่อนข้างได้เปรียบแต่เราเลี้ยวค่อนข้างฟรีอยู่ ผมก็จัดการให้เพื่อน แล้วพอชนะ fight แต่ไม่มี creep เราก็ตีป้อมรอได้ครับ ถ้าไม่อยากให้ป้อมตีก็โยน skill หนึ่งย้ำๆนะครับ